ค่ะอันดับแรกต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่
พี่
ขอบคุณครับ
ะ
ฉอด-พี่เอสสำหรับการทำซีรีส์วายครั้งแรกก็ได้รางวัลเลย
เป็น
รางวัลใหญ่ด้วยชอบ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เราเป็นน้องใหม่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจนะคะดีใจตื่นเต้นดีใจธรรมดาค่ะ
แน่นอนดีใจครับ
เรียกว่าหายเหนื่อยไหมคะที่แบบว่ากว่าจะเลี้ยงดูมาได้ขนาดนี้
เอ่อ ก็ยังเหนื่อยอยู่ครับ เพราะว่ากินเก่งครับ
เออ
ต้องทำมาหากินเลี้ยงพวกมันค่ะ
เออเออยังเรายังไงคะแบบว่าเพราะว่าจริงๆแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แบบว่า Pit Babe ได้อะไรอย่างงี้ด้วย
คือคือต้องบอกว่า ก็ Pit Babe The Series ก็เป็นเป็นวายเรื่องแรกของ Change สองห้าหกหนึ่งอะนะคะ เราก็เริ่มต้นกันมาแบบ เราก็
ไม่รู้อะไรเลยแล้วกัน
เรียกว่าลองผิดลองถูกแล้วกัน แต่ก็ดีใจค่ะที่สุดท้ายแล้วผลตอบรับกลับมา ทุกคนชอบ ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์ของเรา แล้วก็มีความสุขกับเด็กๆทั้ง สิบสอง คนก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกส่วนเนาะที่ทำให้
ใช่ ทั้งคนเบื้องหลัง
Pit Babe The Series ประสบความสำเร็จมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
อ่าค่ะคู่หลักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างดีใจไหมคะ
โอ้ ครับผมก็ดีใจครับที่ซีรีส์ของพวกเราเนี่ย ได้เป็นถึงซีรีส์แห่งปี ก็ ดีใจสุดๆไม่มีอะไรจะพูด
คุณไม่ออกเลย
จิกหลังอยู่จิกหลัง
เอาแถวพูดแล้วกัน
ไม่ไม่ ก็ก็ก็ ดีใจดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ
ดีใจสองเด้งวันนี้
อ่าใช่
เพราะว่าวันนี้เขาได้
double
แต่พอไม่เอานะไม่เอานะ
เป็นนางงามสองตำแหน่ง
เป็นเอ่อซีรีส์แห่งปีแล้วก็เอ่อนักแสดงยอดนิยมนะครับ แล้วก็เอ่อ Pit Babe สองเนี่ยกำลังจะมาเร็วๆนี้ทุกคนที่รอคอยเนี่ยบอกเลยว่า
อืม
มาหนักแน่และยังแซ่บเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัว และนอกจากนั้นเรายังมีโปรเจกต์อื่นๆที่กำลังจะมาด้วยนะครับผม
ครับ
อันแสดงว่าเร็วๆนี้เราจะเปิดกล้องแล้วใช่ไหม Pit Babe สอง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเรียกได้ว่าเราจะได้แบบต้นปีหน้าเราจะรับชมความสนุกแบบเต็มอิ่มหรือเปล่า
อืม
ก็
เราเราจะเริ่มต้นกับ Boy Journey ก่อนนะคะว่าจาก Pit Babe หนึ่งตอนนั้นเราก็มี Boy Journey หนึ่ง อันนี้เราก็จะมี Boy Journey ก่อนจะเป็นรายการที่จะพาพวกเราสองคนไปร่วมสนุกกัน แล้วก็จะนำส่งไปสู่ Pit Babe สองค่ะ ส่วน Pit Babe หนึ่งตอนนี้ก็มีการไป ทำเป็น Pit Babe The Movie
เรา re-edit เป็น movie ครับ
Re-edit
หวังว่าทุกๆคนก็น่าจะชอบใจใครที่แบบคิดถึงนะครับ ความทรงจำเมื่อความประทับใจเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วก็กลับมาร่วมรำลึกกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครบรอบหนึ่งปีเหมือนกันครับ Pit Babe First Anniversary ครับ Level Up คราวนี้เราก็จะกลับมาในวันที่ ตรงกับวันที่เรา First Premiere ครับ สิบเจ็ด November นะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งของน้องๆทั้ง สิบสองคน
Level Up ค่ะ
Level Up ทุกอย่างมันจะต้องถูก up ขึ้น น้องๆก็ต้องเก่งขึ้นด้วย ต้องต้องซ้อมหนักมาก
<laughs> เหมือนบอกอะไรนะพ่อ
บอกเลยซ้อมหนักมากครับ
เราคอมมิตไว้ต่อหน้าสื่อ
แล้วก็ และโชว์ทุกอย่างใหม่หมดครับ
อ่า
งั้นขอถามหน่อย Pit Babe สองเนี่ยมันจะมีอะไรที่เราสามารถคาดเดาได้ไหมโดยเฉพาะคุณโทนี่
เอ้ยเอ้ย
อ้าว
คุณโทนี่
เจาะจงเดี๋ยวนี้
บอกเลย
ว่า
เดาไม่ได้
มันจะมีทิศทางไหนที่แบบว่าแบบที่ชาวเน็ตได้แบบคาดเดากันแล้วพอได้ไหมคะ
แอบ spoil นิดหน่อยได้ ตัวละครตัวละครทุกตัวก็ต้องเติบโต
ตัวละครที่ตัวละครที่หายไปก็จะกลับมา
ชีวิตคู่
แล้วก็ยังมีตัวละครใหม่ๆมาเพิ่มด้วย
ใช่ รวมไปถึงชีวิตคู่มันก็ต้อง มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งมีปัญหา มีรักมีทะเลาะ
โอ้โห
มี
แรงมาก
มันก็ต้องมีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะมีเลิกรา
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
คู่ไหนนะ
อันนี้คือ spoil ใหญ่เหรอคะ
<laughs> อาจจะอาจจะบอก
เพิ่นเราเราทำ Club Friday The Series มาเยอะไงครับ เราเข้าใจเนาะชีวิตคู่เนาะก็มีหลายคู่ด้วยไม่รู้นะคู่ไหนนะ
แต่สุดท้ายจะไม่มีการหักมุมใช่ไหมคะ
จะรักกันต่อจะ อะไรนะครับ
สุดท้ายจะไม่มีการหักมุม
อาจจะหักอาจจะหักตั้งแต่
เออ
อี พี แรกก็ได้
คือถามมากไม่ได้ เพราะว่าฉายาค่ายเชนสองห้าหนึ่งคือแก้วมังกร แค่วันนี้เม็ดมาตลอด ปล่อยทีเดียวสามของขวัญเลยนะ อ่า
อ่ะงั้นสุดท้ายนะคะให้ฝากหน่อยกับแฟนๆนะคะ
เอสค่ะ
พี่พาเวลดีกว่ามา
พ่อเลย
พี่พาเวลดีกว่า อยากดูคนร้องไห้ไหม
อะไม่ร้องแล้ว
อยากอยากดูคนร้องไห้ไหม
ครับก็ยังไงฝาก Pit Babe the Series ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะมีซีซั่นสองก็ฝากอันนั้นด้วย แล้วเอ่อ Boys Journey นะครับ Pit Babe the Movie แล้วก็ Pit Babe First Anniversary Level Up Presented by Intuit ครับผม
First anniversary level up presented by Intuit.
ฝากด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ